ลากเส้นขึ้นไป ขยับนิดนึงเขียนเส้นโค้งขึ้นไปแล้วลากลงมา มอม้า เขียนหัวกลมๆลากเส้นลงมา แล้ว ขีดเป็นวงเฉียงไปด้านขวาแล้วขีดขึ้นไปข้างบน
เราชนะ
ยอยักษ์เขียนหัวกลม
ใครไม่เขียน
ออกลากเส้น
นั่งเมติมาตินครับ
ลากเส้นไปทางขวาแล้วลากขึ้นไปข้างบน
ทุกคน
รอเรือเขียนหัวกลมลากเส้นตรงขึ้นไป ลากไปทางซ้ายขยับนิดนึงแล้วลากไปทางด้านขวา ลอลิงเขียนหัวกลมแล้วลากไปทางด้านซ้ายโค้งขึ้นไปด้านขวา แล้วลากขึ้นไปด้านบนแล้วก็ลากไปด้านซ้าย วอแหวนเขียนหัวกลม ลากขึ้นไปข้างบนแล้วโค้งไปทางด้านซ้าย สอศาลา เขียนหัวกลม ลากเส้นเฉียงลงมา แล้วลากขึ้นข้างบนเป็นหลังคา แล้วลากลงมา แล้วเติมหางข้างบน สอฤาษีเขียนหัวกลมๆลากลงมาโค้งมาทางด้านขวา ลากขึ้นไปข้างบน ทำหัวแล้วก็ทำหัวกลมๆตวัดมาทางออกมาข้างนอก สอเสือทำหัวกลมๆตวัดมาทางด้านซ้ายโค้งไปข้างบนโค้งมาด้านขวา แล้วลากเส้นตรงขึ้นไปข้างบนโค้งไปทางด้านซ้าย แล้วก็เติมหาง หอหีบเขียนหัวกลมๆลากเส้นยาวลงมาเฉียงมาทางด้านขวา